Hello everyone สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับ Kru Gun นะคะ ครูกัลยาสุขใสเมืองนะคะ สอนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ ในโรงเรียนบางขุนเทียนศึกษานะคะ วันนี้เรามาพบกันในเรื่องของ adverb นะคะ adverb คืออะไรยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารู้กันเนาะ นะคะ adverb ก็คือคำวิเศษนั่นเองนะคะคำวิเศษใช้ทำอะไรอย่างแรกเลยคำวิเศษเนี่ยใช้บอกลักษณะนะคะ เรื่องของเออบอกว่าคำกริยานั้นอยู่ที่ไหนยังไง เช่นนะคะทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนยังไง เช่นบอกว่า he came here yesterday he came here yesterday ก็คือเขามาที่นี่เมื่อวานนี้นะคะคำว่า here เนี่ยเป็น adverb นะคะ บอกว่าให้รู้ว่ามาที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงนะคะ yesterday เนี่ยเป็น adverb นะคะ บอกว่ามาเมื่อไหร่นะคะ ต่อไป he walked slowly he walked slowly เขาเดินอย่างช้าๆ เห็นไหมคะ ลักษณะของคำว่า walk ก็คือคำว่าเดิน เดินเนี่ยเป็นคำกริยาบอกว่าเดินใช่ไหมคะ แต่ว่า adverb มาขยายเพิ่มเติมให้บอกว่าให้รู้ว่าการเดินนั้นเป็นการเดินแบบช้าๆ หรือเรียกว่า walk slowly นะคะ และนอกจากนี้นะคะคำ adverb เนี่ยหรือคำวิเศษเนี่ยมันจะเป็นคำที่บอกขยายคำคุณศัพท์ นะคะ แล้วก็ขยายตัวของคำวิเศษเอง เช่นบอกว่า uh, the fire is very hot นะคะ the fire is very hot ก็คือบอกว่าไฟเนี้ยร้อนมากๆเลยนะคะคำว่า hot แปลว่าร้อนใช่ไหมคะ ขยายคำว่า fire นะคะ ส่วน very นะคะ เป็น adverb ขยายคำว่า hot อีกทีแปลว่าร้อนมากแค่ไหน very hot นั่นเองนะคะ แล้วก็บอกว่า I like it very much I like it very much ก็คือฉันชอบมันมากเลยนะคะ บอกว่ามากก็คือบอกว่า I like it แปลว่าฉันชอบใช่ไหมคะ แต่เราจะบอกว่าฉันชอบมากๆเลยก็จะใช้คำว่า I like it very much นะคะ พอเข้าใจไหมนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า adverb ทั้งหมดนั้นมีกี่รูปแบบ แล้วเราจะใช้กันยังไงนะคะ อ่ะนะคะ adverb นะคะมีทั้งหมด สี่ รูปแบบ สี่ รูปแบบมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะ เป็นเรื่องของ adverb of frequency นะคะ เป็นคำวิเศษบอกความถี่บ่อยนะคะ เช่นคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่า always นะคะ usually และก็ often นะคะ sometimes คำเหล่านี้นะคะ เป็นคำบอกความถี่บ่อยเนาะ ต่อไปนะคะ เป็นคำวิเศษบอกอากัปกิริยา เช่นบอกว่า quickly slowly นะคะ นอกจากนี้นะคะคำที่สามก็คือเรื่องของคำวิเศษแสดงเวลา คำวิเศษแสดงเวลามีอะไรบ้าง เช่นบอกว่า uh, at noon at the morning in the morning ได้เหมือนกันนะคะ เป็นคำที่บอกเวลาเราเรียกเป็นว่าคำเหล่านี้ว่าคำวิเศษเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะคำวิเศษแสดงสถานที่มีอะไรบ้าง เช่นบอกว่า here There, at school, at home, at department ได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะหลักการจำนะคะหลักการจำคำวิเศษก็คือเป็นคำที่ใช้เน้นย้ำนั่นเองนะคะคำที่ใช้เน้นย้ำคำต่างๆเนี่ยเรียกว่าคำวิเศษนะคะ แล้วก็คำที่เป็น adjective ที่ลงท้ายด้วย ly นะคะจะเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ly นะคะ เช่นคำว่า lazy lazy ที่แปลว่าขี้เกียจใช่ไหมคะคำว่า lazy ที่แปลว่าขี้เกียจนะคะ ก็จะเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ly ก็แปลว่า lazy นะออกเสียงคล้ายๆกันนะคะ แต่ออกเสียงว่า lazy อย่างขี้เกียจนะคะ ไม่ใช่ขี้เกียจเฉยๆ แต่แปลว่าอย่างขี้เกียจเลยนะคะ เป็นการเน้นย้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดที่พวกเราจะต้องเจอกันนะคะ เดี๋ยวแบบฝึกหัดตรงนี้นะคะ ในหนังสือเรียนเราก็มีเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองฝึกกันง่ายๆก่อนนะคะ เช่นคำว่า kind คำว่า kind kind แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอ่อนโยนนั่นเองนะคะ kind ที่แปลว่าอ่อนโยนนะคะ พอเติม ly ก็จะกลายเป็นคำว่า kindly kindly แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอย่างอ่อนโยนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเน้นย้ำคำต่างๆ เราก็จะใช้ในลักษณะของ adverb หรือคำวิเศษนั่นเองนะคะ อย่างเช่นแต่ในหัวข้อนี้นะคะ เราจะมาเน้นย้ำเรื่องของคำที่เป็นคำวิเศษที่เราชื่นชอบ คำที่เราชื่นชอบไม่ใช่คำว่า like อย่างเดียวนะคะคำว่าที่ชื่นชอบภาษาอังกฤษมันก็จะมีคำโดยเฉพาะของมันคือคำว่า favorite favorite นะคะ บางคนบอกว่าอ่านว่า favorite ไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่นะคะ เราออกเสียงว่า favorite นะคะ favorite แปลว่าที่ชื่นชอบนะคะ เพราะว่าถามว่าทำไมถึงต้องอ่านออกเสียงแบบนี้นะคะ หนูเคยอ่านออกเสียงแบบอื่นใช่ค่ะ แต่ว่าในลักษณะของการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เราควรจะต้องออกเสียงให้เหมือนกับเจ้าของภาษานะคะ ออกเสียงให้เหมือนกับเจ้าของภาษาเวลาเราฟังนะคะ เราก็จะเข้าใจนะคะ If you use the language like a native speaker, you will understand when uh, they speak นะคะ ถ้าเกิดสมมุติพวกเราเนี่ยพูดสำเนียงเหมือนกันกับเจ้าของภาษาเราก็จะแปลความหมายได้เข้าใจ เหมือนกับการพูดภาษาไทยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราพูดภาษาไทยกลาง เราก็จะเข้าใจแบบภาษาไทยกลาง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้จักสำเนียงการพูดแบบทางเหนือทางใต้อย่างเงี้ย เราก็จะแปลความหมายของเขาได้ถูกต้องเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่สำเนียงได้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากที่สุดนะคะ ก็จะทำให้พวกเราได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ง่าย และก็เข้าใจได้ดีขึ้นนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยครูบอกไว้แล้วว่าคำว่า favorite นะคะ มันมาจากคำว่า like นั่นเอง คำว่า like แปลว่าชอบใช่ไหมคะ ทุกคนรู้จักคำนี้ดี แต่ว่าพอมาใช้คำว่า favorite เอ๊ะ เราสงสัยไหมคะว่าเราจะใช้ยังไง favorite ก็เป็นคำว่าชอบเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นการเน้นย้ำหรือบอกลักษณะ เรียกว่าที่ชื่นชอบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเนาะว่าคำว่า favorite เราจะมาใช้ยังไงบ้างนะคะ นะคะคำว่า favorite นะคะมีความหมายสองชนิดนั่นคือคำว่าที่มีชื่อเสียงแล้วก็ที่ชื่นชอบนะคะ เป็นการบอกลักษณะสองแบบนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเรานำมาใช้ในการพูดถึงของที่ชื่นชอบเนี่ยเรามักจะใช้กับสิ่งที่เราใกล้ตัวเรา เช่น อาหารที่คุณชื่นชอบใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นสิ่งต่างๆที่เราชื่นชอบนั่นเองนะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องเออการนำมาใช้นะคะ เขาบอกว่า favorite ที่เรามาใช้นะคะ จะมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยเรื่องของ What is your favorite food? ฟังทันไหมคะ เดี๋ยวดูตัวหนังสือนะคะ เดี๋ยวครูจะขึ้นตัวหนังสือให้ดูนะคะ What is your favorite food? What is your favorite food? แปลว่าอาหารที่คุณชื่นชอบคืออะไรนะคะ อาหารที่คุณชื่นชอบคืออะไร มีอะไรยังไงบ้างนะคะ เราก็จะตอบว่า My favorite food is pizza. My favorite food is papaya salad. ก็เป็นการบอกว่าสิ่งที่เราชื่นชอบคืออะไรนะคะ เพราะเขาถามว่า your เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของใช่ไหมคะ อันนี้ก็บอกเหมือนกัน เวลาเราตอบเราจะตอบ your เหมือนกันได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราจะใช้คำว่าอะไรคะคำว่า my นะคะอ่ะ คราวนี้เรามาดูว่าเราชอบแบบนี้ไหมอะไรอย่างนี้ไหมเราต้องถามว่า what อย่างเดียวได้ไหม ไม่ต้องนะคะ เราใช้คำว่าอะไรได้อีกคำว่า do you like นะคะ do you like คุณชอบใช่ไหมนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ บอกว่า do you like pizza? Do you like pizza? คุณชอบพิซซ่าไหมนะคะ บอกว่าถ้าเราชอบ เราจะตอบยังไงคะ เราบอก yes กับ no อย่างเดียวเลยได้ไหม จริงๆก็ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะตอบเนี่ย เราสามารถนำกริยาที่ใช้ในการถามมาตอบได้เช่นเดียวกัน เช่นบอกว่าถามว่า do you like เวลาเราตอบเราก็จะบอกว่าอะไร yes I do หรือบอกว่า no I don't ก็คือเวลาถาม you ก็ต้องตอบเป็น I ใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาที่เราใช้กริยาตัวนั้นเราก็ต้องดูตามประธานว่าประธานใช้ตัวไหนถาม ใช่ไหมคะ แล้วตอบเราควรใช้ตัวไหน ใช่ไหมคะ อ่ะอย่างยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า What is your favorite food? My favorite food is papaya salad นะคะ ต่อไปเขาบอกว่า Do you like to eat papaya salad? Do you like to eat papaya salad? คุณชอบทานส้มตำใช่ไหม ถ้าเราบอกว่าชอบเราจะพูดว่าอะไร Yes I do ถ้าไม่ชอบล่ะ บอกว่า No I don't เห็นไหมคะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากนะคะ แค่ว่าเราต้องเข้าใจหลักการว่าเราจะใช้เมื่อไหร่ยังไงเนาะนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจอแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดคืออะไร เดี๋ยวครูจะให้แบบฝึกหัดนักเรียนนะคะ เป็นเรื่องของการแต่งประโยคนะคะ make a sentence นะคะ sentence เอ่อ sentence แปลว่าประโยคใช่ไหมคะ คือประโยคประกอบด้วยอะไรคะ ประกอบด้วย subject บวกด้วย verb บวกด้วย object นะคะ วิธีการทำง่ายๆเลยก็คือแต่งประโยคเป็นมีประธานบวกกริยาบวกกรรมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวในแบบฝึกหัดนะคะ ครูจะให้เป็นในจะให้คำศัพท์ไป แล้วก็นักเรียนเนี่ยก็เอาไปแต่งประโยคนะคะ โดยที่จะต้องแปลเป็นภาษาไทยให้ครูดูด้วยนะคะ ว่านักเรียนเข้าใจจริงไหมนะคะ เอาประโยคง่ายๆ อย่างแรกเลย ถ้าสมมติว่ามีรูป อย่างเช่นรูปเด็กผู้ชาย เราจะใช้คำว่า the boy ใช่ไหมคะ the boy แล้วก็ถ้าเกิดเป็นรูปของสิ่งต่างๆที่เราชื่นชอบ เช่นสมมติว่ามีรูปกล้วย รูปแอปเปิลนะคะ เราก็จะใช้คำว่า banana หรือคำว่า apple ใช่ไหมคะ ก็ใช้บอกว่า what is your favorite fruit? What is your favorite fruit? นะคะ ผลไม้ที่คุณชื่นชอบคืออะไร ถ้าคุณชื่นชอบ apple ก็ต้องบอกว่า My favorite fruit is apple. My favorite fruit is apple ใช่ไหมคะ ต่อไปถ้าเราบอกว่าถ้าใช้คำว่า do you นะคะ หรือ do you นั่นเอง Do you like apple นะคะ ถ้าคุณชอบ apple คุณก็ต้องบอกว่า yes I do, no I don't แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวลองทำแบบฝึกหัดดูเนาะ แล้วก็เวลาที่ทำแบบฝึกหัดนะคะ ไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะทำแล้วหนูจะส่งที่ไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวเราสามารถส่งมาได้นะคะ inbox มาได้ที่เพจครูละกันเนาะ แฟนเพจเดี๋ยวครูจะทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ inbox มาได้เลย หรือว่าเรามาเจอกันที่ห้องเรียนนะคะ สามารถส่งได้เนาะ เพราะว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในระหว่างนี้นะคะ โอเค ถ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครไม่เข้าใจอะไรยังไงนะคะ สามารถ inbox มาถามครูได้นะคะ ที่ โอ ไอ ซี ทู ครูกัน หรือบางคนเขียนว่า โอ ไอ ซี แล้วก็เลขสอง แล้วก็คำว่าครูกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่านักเรียนคงจะ enjoy แล้วก็ understand นะคะ ในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ ฟังแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ ไม่ว่ามันจะรู้สึกว่าเฮ้ยดูยากไปนะคะ จริงๆไม่ยากนะ ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ แค่ว่าเราไม่กล้าใช้เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องลองทำดูเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงจบไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันนะคะในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you again next time.